สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้พามาอยู่ใต้สะพานแม่น้ำปิงแล้วนะทุกคน คือใต้ก็ใต้จริงๆนะฮะก็มีใต้ร่มจามจุรีแล้วก็เนี่ยข้างบนเนี่ย คลิปที่แล้วนะฮะคือผมพาไปดูที่อีกจุดหนึ่งมานะก็คือจุดนั้นแถวเคหะป่าตันนะฮะจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงสี่เลนนะฮะเส้น รวมโชคไปสู่ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแต่ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นอีกสะพานเลนสวนข้ามแม่น้ำปิงนะฮะตรงนี้ก็คือพิกัดตลาดบ้านท่อนั่นเองนะครับ ฝั่งที่เห็นด้านโน้นนะฮะก็คือเป็นตำบลสันผีเสื้อนะฮะ ส่วนฝั่งหลังกล้องนะฮะก็คือเป็นตำบลป่าตันนะฮะ ก็มาแวะเวียนมาถ่ายให้ดูนะฮะทุกคน จะได้เห็นติดตามสถานการณ์นะฮะตอนนี้น้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ลดลงอย่างต่อเนื่องก็มี เขาก็ทิ้งเหตุการณ์แห่งความทรงจำไว้นะฮะคราบโคลนคราบอะไรต่างๆนะฮะ เนี่ยตรงนี้ลานจอดรถนะก็เอามาจอดไม่ได้แล้วนะครับไม่งั้นนะติดเลนติดหล่มเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ก็พามาดู บรรยากาศใต้สะพานแม่น้ำปิงช่วงกลางวันประมาณ เที่ยงบ่ายโมงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดเวลานะครับสักประมาณ สี่ถึงห้า วันนะฮะมันก็คงจะแห้งลงไป เนี่ยรอยคนที่เขาเดินลงไปเขาก็มาเอาอะไรมาวางไว้ให้เหยียบนะเป็นรอยเป็นรอยลงมานะเพราะว่ามันจะเป็นคราบโคลนอยู่เลยทุกคน มันยังเป็นโคลนอยู่เลยนะฮะเรือไทยประดิษฐ์พวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะลงไปได้นะช่วงนี้น้ำมันแรง นะ น้ำมันลงก็จริงนะแต่มันก็ยังแรงๆอยู่นะทุกคนดู พวกกิ่งไม้พวกกิ่งไม้ปักหักพังอะไรเงี้ยมันก็ปลิวติดมานะฮะคลิปเมื่อกี้ที่ใต้สะพานแถวเคหะป่าตันอ่ะ ก็ติดเหมือนกันเนาะไม่รู้มันปลิวมาจากไหนเนาะมันคงเซาะมาจากข้างทางพวกนี้เรามั้งทุกคน เหมือนเป็น เหมือนเป็นหญ้าเหมือนเป็นเศษไม้อะไรเงี้ยมันคงปลิวมาเรื่อยๆอ่ะสะสมสะสมแล้วก็มัน ก็มา ทับถมกันตรงกลางกลางแม่น้ำอะไรเงี้ยติดตรงไหนก็ติดได้ติดสะพานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะฮะถ้าพูดถึง ไต้ฝุ่นบัวลอยนะฮะมันก็จะ แบบ ไปทางทางตอนเหนือประเทศเราแล้วนะฮะทางตอนล่างของจีนแล้วนะฮะแต่มันก็อ่อนกำลังลงแล้วอ่ะทุกคนมันจะเป็น พายุโซนร้อนแล้วนะครับก็คือ ผมว่าดูท้องฟ้าแล้วน่าจะไม่มีผลกับประเทศไทยแหละดูแล้วอ่ะโปร่งๆหรือว่ามีผลกับภูมิภาคอื่นของประเทศเราหรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่นะ นะฮะ ก็ไม่อ่ะตกแบบ แทบแทบไม่ตกอ่ะพายุบัวลอยอ่ะ ล่าสุดเนี่ยก็คือลากาซาแล้วกันนะฮะบัวลอยแทบจะไม่มีผลแล้วกันนะฮะเอาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่เราก็มาพามาดูบรรยากาศตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงตอนกลางวันกลางวันนะฮะทุกคน นี่เลยนะฮะ ตรงที่มันเป็นโคลนเป็นเลนเนี่ยอีกสักประมาณ สี่ถึงห้า วันน่ะก็คงจะแห้งนะครับ ก็คงจะแห้งแล้วนะฮะ เขาก็คงเอารถลงมาจอดมีนักตกปลาอะไรมาตกปลาแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับ นะฮะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ